ตั๊ก บงกชโทรเตือนหลังผู้หญิงเข้าหาเจ้าสัวบุญชัย เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของตั๊ก บงกชและครอบครัวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเจ้าตัวถึงกับต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเลยทีเดียวสำหรับตั๊ก บงกชหลังมีผู้หญิงเข้าหาสามีแต่กลับเอางานมาบังหน้าโดยเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วผู้หญิงพยายามเข้าหาทางด้านตั๊ก บงกชก็บอกสามีว่าการเข้าหาแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องงานหวังอย่างอื่นด้วย ส่วนเจ้าสัวก็บอกว่าคุยแค่เรื่องงานแค่นั้นไม่รู้ว่าผู้หญิงต้องการจะเข้าหา และตั๊ก บงกชยังบอกอีกว่าเชื่อใจเจ้าสัวเพราะบอกว่าหยุดแล้ว ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็เลือกที่จะโทรหาและบอกให้เลิกทำแบบนี้ได้แล้ว และทางนี้มีลูกมีครอบครัวแล้วให้เห็นแก่ศีลธรรม และการกลับมาเล่นละครในรอบ 8 ปี ในบทภรรยาหลวงถึงแม้ว่าจะเชื่อใจเจ้าสัวมาตลอด แต่พอมีเหตุการณ์ในละคร ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเช็คโทรศัพท์เจ้าสัวตลอด แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องข้าวหอมช่วงนี้ห่วงคุณแม่มากไม่ให้แต่งตัวแซ่บๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ